พอหรือยัง หายร้อนหรือยัง เปียก พอหรือยัง หายร้อนหรือยัง ไปเล่นอีกไหม ไปอีกไหม ไปอีกไหมครับ ไปเล่นอีกไหม ฮะ ไปเล่นอีกไป เล่นอีกไหม พอหรือยัง พอหรือยัง จะเข้าบ้านยัง พร้อมที่จะเข้าบ้านหรือยัง เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว ป้าเปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว <laughs> โอ้ย ตาย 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 ถึงเวลาต้องเล่นน้ำทุกวัน ต้องอาบน้ำทุกวัน ตอนเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยต้องอาบ ว่า ไปอีก ไปอีกไป ไปเล่นอีกไปนะ ไปเล่นอีกไป พอแล้วเหรอ พอหรือยัง โอ้ย <laughs> นี่แหละครับ ในแต่ละวัน 11 โมงก็ต้องอาบน้ำนะครับ ตักใส่ขันให้แล้วก็เล่นน้ำเองนะครับ แบบนี้เป็นกิจวัตร ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามน้องเศรษฐีด้วยนะครับ กดติดตามช่องตามประสาชาแนลไว้ได้เลยนะครับผม น้องเศรษฐีจะออกในช่องนี้นะครับ เป็นระยะระยะ ถ้าใครคิดถึงก็ทักทายได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าลองดูว่าเศรษฐีจะทำอะไรให้ดู กดติดตามไว้นะครับผม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ